แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่ผีแดงโดนขยี้คาบ้านอีกครั้งครับ นี่คือ สาม ประตูที่ทำให้แฟนผีเจ็บปวด และรับรู้ได้ว่าทีมของพวกเขาอยู่ตรงไหนณเวลานี้ แต่ประเด็นในเกมมีอะไรที่น่าสนใจ หากเราจะลองแตกรายละเอียดออกมาว่า สี่ ประเด็นที่ทำให้แมนยูเพลี่ยงพล้ำและพ่ายแพ้ได้ย่อยยับแบบนี้ มันมีประเด็นอะไรบ้าง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ การลงเล่นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งนี้ครับปีศาจแดงทำให้แฟนผีใจชื้นได้เพียงแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้น หลังพวกเขาออกสตาร์ท สิบ นาทีแรกได้อย่างดุดัน มีการทำเกมรุกใส่ทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ แต่สุดท้ายพอพวกเขาพลาดทุกอย่างก็เข้าอีรอบเดิมครับ เพราะว่าตอนจบนั้นยูไนเต็ดต้องกลายเป็นฝ่ายผิดหวัง หลังเปิดบ้านพ่ายแพ้กับแมนซิตี้ไป สามศูนย์ ส่งผลให้ตอนนี้พวกเขาทำได้เพียงอยู่แค่อันดับ แปด ของตาราง มี สิบห้า แต้ม ห่างพื้นที่ top four อยู่ แปด คะแนน แถมไม่มีทรงว่าจะกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับ ส่วนการดวลกับบิ๊กซิกในซีซั่นนี้พวกเขายังตามหาชัยชนะไม่เจอ แถมยังแพ้ทั้งหมด สาม เกม จากการดวลกับสเปอร์ส อาร์เซนอล และแมนซิตี้ ตอนแรกหลายคนเชื่อว่ายูไนเต็ดอาจเจอโมเมนตัมของตัวเองแล้ว หลังหาชัยชนะได้ สาม เกมรวดก่อนหน้านี้ และแม้แต่ผู้จัดการทีมของพวกเขาอย่างเอริกเทนฮากก็เชื่อในแบบนั้น ซึ่งแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ถือเป็นด่านพิสูจน์ครั้งสำคัญว่าพวกเขากลับมาแล้วจริงหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็อย่างที่เราเห็นครับ แล้วอะไรบ้างครับที่ทำให้พวกเขาพ่ายแพ้ในเกมนี้ เริ่มกันที่ประเด็นแรก การจัดทัพและการแก้เกมถูกตั้งคำถามครับจริงๆ เกมนี้แฟนผีหลายคนเริ่มใจไม่ดีตั้งแต่เห็นรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงแล้วนะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งแดนหลังครับ ซึ่งเกมนี้เทนฮากเลือกใช้เดียโก้ดาโลเป็นแบ็คขวา คู่เซนเตอร์เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์จับคู่กับจอห์นนี่อีแวนโดยมีแบ็คซ้ายเป็นวิกเตอร์ลินเลิฟคำถามก็คือราฟาเอลวารานนั้นมีรายชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองทำไมวันนี้ถึงกล้าใช้แม็กไกวร์กับอีแวนไปดวลกับซิตี้นะครับเช่นเดียวกันกับแบ็คซ้ายครับที่บนม้านั่งมีชื่อของเซร์คิโอเรกิลอนแต่ทำไมถึงต้องเลือกลินเลิฟด้วย ตอนนั้นแฟนผีอาจเข้าใจได้ว่ามันคงเป็นเหตุผลเรื่องของความฟิตครับแต่ก่อนเกมครับนักข่าวได้เอาประเด็นนี้ไปถามเทนฮากว่าทำไมวารานกับเรกิลอนไม่ได้ลงตัวจริง มันเป็นเพราะปัญหาความฟิตหรือเปล่า ปรากฏว่าเทนฮากตอบปฏิเสธครับ และยืนยันว่าการ drop สองคนนี้แล้วเลือกใช้ลินเลิฟเป็นแบ็กซ้าย และใช้อีแวนคู่แม็กควายคือเหตุผลทางด้านแท็กติกมากกว่าเรื่องสภาพความฟิตครับผลปรากฏว่าลินเลิฟที่ไม่ได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดกลายเป็นเป้านิ่งให้ซิตี้ไล่เจาะครับ ส่วนเกมรุกครับเขาก็แทบไม่มีบทบาทในการเติมเกมเพื่อไปประสานงานกับแรดฟอร์ดเลยด้วยซ้ำเช่นเดียวกับจอห์นนี่อีแวนครับที่ถึงแม้จะมีดีกรีอยู่บ้าง แต่ถ้าว่ากันตามตรงนะครับเขาไม่มีทางฝากความหวังไว้ได้เท่ากับวารานแน่ๆ นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องราวของการเลือกเปลี่ยนโซฟิยานอัมราบัตออกในช่วงเริ่มครึ่งหลังทั้งที่อัมราบัตครับเป็นมิดฟิลด์คนเดียวในทีมที่เข้าใจธรรมชาติของการเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในวันที่ทีมไม่มีคาเซมิโร่และแม้วันนี้จะไม่ใช่เกมที่ดีของอัมราบัตนะครับแต่การมีมิดฟิลด์ตัวรับก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่า โดยเทนฮากนั้นได้ปรับเอาอิริเซนกับสกอตแม็กโทมิเนมาช่วยกันเล่นเกมรับในครึ่งหลังและเอาเมสันเมาท์ตัวสำรองดันขึ้นไปช่วยด้านบนแทน ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยให้แดนกลางยูไนเต็ดดีขึ้นเลยนะครับอิริเซนไม่สามารถรับมือเกมรับได้ไหวครับส่วนแม็กโทมิเนที่เล่นด้านบนก็ดีอยู่แล้วพอถูกปรับลงมาต่ำก็ไม่ได้มี impact ต่อแดนกลางเลยเช่นเดียวกับตัวสำรองอย่างเมาท์ครับที่เกมนี้กลายเป็นมนุษย์ล่องหนอีกครั้งและได้สัมผัสบอลเพียง สิบสี่ ครั้งไม่สามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้เลยสักครั้งแถมยังมีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกด้วยสำคัญกว่านั้นครับคือนี่เป็นอีกครั้งที่เอริกเทนฮากโดนแฟนบอลในสนามโห่จากการเปลี่ยนตัวโดยเฉพาะการเลือกเอากองหน้าอย่างรัสมุสฮอยลุนออกในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม ก่อนจะเอาตัวรุกอย่างอเลฮานโดรกรานาโช อองโตนี่ มาซิยาและแอนโทนีลงมา ซึ่งก็ไม่ได้เปลี่ยนเกมมากนักครับ พวกเขาทำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำถามว่าทำไมแฟนบอลถึงโห่เทนฮากที่เอาฮอยลุนออกครับ อย่างแรกคือเขาคือหนึ่งในตัวรุกที่ผลงานดีที่สุดในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แม้จะหาโอกาสยิงไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ทักษะการพักบอลหรือว่าการใช้สปีดปั่นป่วนเกมรับซิตี้มันก็ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างครับ นอกจากนี้นะครับฮอยลุนยังมักโดนเทนฮากเปลี่ยนตัวออกบ่อยๆ ทั้งที่บางเกมเนี่ยเขาสามารถสร้างประโยชน์ได้มากกว่าตัวสำรองที่ลงมาซะอีก โดยฮอยลุนตอนนี้ลงสนามรวมทุกรายการไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัด แต่ได้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีเพียงแค่ สี่ นัดเท่านั้นครับ นอกจากนั้นคือโดนเปลี่ยนตัวออกทั้งหมดเลย เราเข้าใจนะครับว่าตัวเลือกของเทนฮากเนี่ยก็ไม่ได้มีมากนัก แต่ถ้าว่ากันตามตรงนะครับความนิ่งของเขาในเรื่องของการจัดระบบหรือว่าการแก้เกมเนี่ยดูด้อยกว่าปีที่แล้วอย่างชัดเจนจนถึงตอนนี้แฟนผีก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าระบบหลักของเทนฮากในฤดูกาลนี้คือระบบอะไรครับ หัวข้อต่อมาครับมาคัสแรดฟอร์ดใช้มุกเดิมไม่ได้ผลครับแม้ยูไนเต็ดจะมี pattern บางอย่างนะครับที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ยุคกี่สมัยก็ยังเป็นเหมือนเดิม นั่นคือเวลาที่พวกเขาเล่นบิ๊กแมตช์พวกเขาจะเน้นใช้งานมาคัสแรดฟอร์ดในฐานะอาวุธหลักและหวังว่าแข้งรายนี้จะใช้ความเร็วของเขาหาโอกาสเล่นงานคู่แข่งได้ ซึ่งที่ผ่านมามันก็เคยได้ผลครับเพราะแรดฟอร์ดเนี่ยมีสถิติการยิงประตูใส่แมนซิตี้ไปทั้งหมด ห้า ประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นอกนั้นเนี่ยนะครับบรรดาบิ๊กซิกก็เคยโดนตัวรุกรายนี้แผลงฤทธิ์มาแล้วแต่ที่ย้อนกลับไปดูสถิติในเกมที่ยูไนเต็ดเอาชนะทีมใหญ่ๆได้เนี่ยเรามักจะเห็นชื่อแรดฟอร์ดที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูเสมอไม่ยิงเองก็แอสซิสต์ครับจนเจ้าตัวยิงอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและเชลซีไปทีมละ หก ลูก และยังยิงสเปอร์ได้อีก ห้า ลูกด้วย เป็นตัวเลขที่น่าประทับใจใช่ไหมครับเพียงแต่ว่านี่เป็นเกมที่มุกเก่าเนี่ยใช้งานไม่ได้แล้ว มุกนี้เคยใช้งานตั้งแต่หลุยส์ฟานกาลแล้วนะครับแต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ในเกมใหญ่ยูไนเต็ดยังคงเล่นแบบเดิมครับโดยฝากความหวังไว้ที่แรดฟอร์ดถ้าหากบางเกมมันมีพื้นที่ให้กับเขาได้เล่นแรดฟอร์ดก็อาจแผลงฤทธิ์ได้แต่ถ้าคู่แข่งรู้อยู่แล้วว่ายูไนเต็ดจะมาไม้เดิมพวกเขาอาจตั้งโซนหรือว่าวางตัวมาร์คเพื่อรับมือแรดฟอร์ดจนแข้งรายนี้เล่นได้ไม่ถนัดและมันก็อาจจะพาเขาหลุดออกจากเกมไปได้เช่นกันครับและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาแรดฟอร์ดโดนเกมรับของซิตี้ปิดตายครับจนสามารถเลี้ยงผ่านคู่แข่งและหาโอกาสยิงประตูได้อย่างละครั้งเท่านั้นแต่โอกาสหนึ่งครั้งที่ว่านะครับมันคือการที่ยิงในกรอบเขตโทษแบบจ่อๆหน้าประตูแต่แรดฟอร์ดก็ไม่เฉียบคมพอที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นประตูได้นอกจากนั้นครับเขายังมีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จเพียง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งนี่เป็นอีกครั้งที่อาวุธอย่างแรดฟอร์ดใช้การไม่ได้ผลในเกมบิ๊กแมตช์แถมการที่ฮอยลุนนั้นโดดเด่นกว่าในแดนหน้าและโดนเปลี่ยนตัวออกก่อนแรดฟอร์ดเนี่ยมันยังทำให้เทนฮากโดนตั้งคำถามมากขึ้นไปอีกครับซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเวลานี้มาคัสแรดฟอร์ดไม่ได้เล่นเหมือนคนที่มีความมั่นใจสูงอย่างซีซั่นก่อนแล้วโดยเจ้าตัวลงเล่นรวมทุกรายการไปแล้ว สิบสาม นัดยิงได้เพียงแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้นปัญหาคือตอนนี้ยูไนเต็ดจะมีมุกใหม่ได้หรือยังครับทำไมเกมบิ๊กแมตช์ต้องเป็นการโต้กลับทำไมต้องใช้อาวุธเป็นแรดฟอร์ดอย่างเดียวเพราะถ้ายังใช้มุกเดิมหากเกมนั้นแรดฟอร์ดเล่นไม่ออกก็เท่ากับว่ายูไนเต็ดนั้นไม่ได้มีโอกาสทำอันตรายคู่แข่งได้เลยใช่ไหมครับการฝากความหวังไว้ที่แรดฟอร์ดเพียงคนเดียวคือสิ่งที่ปีศาจแดงควรเปลี่ยนแปลงได้แล้วครับประเด็นต่อมาครับเกมรับอ่อนปวกเปียกหากคุณไม่ได้ดูเกมนี้และเห็นสกอร์ว่ายูไนเต็ดแพ้คาบ้าน สามศูนย์ สิ่งแรกที่คุณคิดอาจจะหมายถึงโอนาน่าจัดงานอีกแล้วใช่ไหมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ครับโอนาน่าไม่ใช่ความผิดพลาดที่ทำให้พวกเขาพบกับความพ่ายแพ้เลยนะครับเพราะว่าในด่านรายนี้สามารถโชว์ฟอร์มการเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมแถมไม่มีช็อตผิดพลาดให้เห็นเลยและยังมีช็อตเซฟยากๆด้วยจนเราสามารถเรียกได้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่โอนาน่าทำได้ดีที่สุดในซีซั่นนี้เลยแหละครับบางทีเออร์ลิงฮาแลนด์อาจจะแฮตทริกไปแล้วด้วยซ้ำถ้าไม่มีการเซฟจากในด่านรายนี้แถมจุดเด่นอย่างการออกบอลของโอนาน่าก็ดูเป็นประโยชน์ในเกมนี้มากด้วยครับโดยเฉพาะกับการออกบอลจากแนวลึกไปสู่ราสมุสฮอยลุนจุดนี้สามารถนำไปพัฒนาจนวันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นอาวุธของยูไนเต็ดก็ได้ ภาพรวมฟอร์มส่วนตัวโอนาน่าเข้าขั้นโอเคเลยนะครับเพียงแต่ว่าในขณะที่โอนาน่าเซฟไปทั้งหมด เจ็ด ครั้ง สิ่งที่น่าเป็นห่วงกลับเป็นเกมรับของพวกเขามากกว่าครับจอห์นนี่อีแวนช้าเกินกว่าจะรับมือกับฮาแลนด์เขาดวลกลางอากาศไม่ชนะใครเลยแท็กเกิลทำได้ศูนย์ครั้ง ส่วนลินเดเลิฟก็กลายเป็นจุดอ่อนที่เป๊ปกัวร์ดิโอลาสั่งลูกทีมเจาะเข้าไป เขาไม่สามารถแท็กเกิลชนะใครได้เลยสักครั้งครับในขณะที่แบ็คขวาอย่างดาโลก็โดนแจ็คกิลลิตเล่นงานตลอดทั้งเกมแถมช็อตที่เสียประตูที่ สอง ดาโลก็หลุดตำแหน่งและปล่อยให้เบรนาโดซิลวาหลุดเข้ามาในพื้นที่ของเขาก่อนเบรนาโดจะเปิดเข้ากลางให้ฮาแลนด์ที่ไม่มีใครประกบหม่งเข้าไปเป็นประตูครับและหากจะหาคนหนึ่งที่พอจะนิ่งกว่าเพื่อนก็เห็นจะมีแต่แฮร์รี่แม็กควายที่สกัดจังหวะอันตรายช่วยให้ทีมไม่เสียประตูได้แต่ภาพรวมทั้งหมดก็ยังไม่ดีพอจะช่วยให้ทีมรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ได้นะครับและตอนนี้ครับยูไนเต็ดเสียประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สิบหก ลูกนะครับจากการลงเล่นเพียงแค่ สิบ นัดเท่านั้นเก็บคลีนชีทได้เพียงแค่ สอง ครั้งไม่เหลือทรงของทีมที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในลีกของซีซั่นก่อนเลยด้วยซ้ำครับประเด็นสุดท้ายครับปีศาจแดงแพ้ทางปีศาจฮาแลนด์ครับการยิงจุดโทษอันเฉียบคมของฮาแลนด์นั้นพาซิตี้ออกนำ หนึ่งศูนย์ และทำให้ยูไนเต็ดเสียกระบวนครับเช่นเดียวกับลูกที่ สอง ที่โขกโล่งๆ สองศูนย์ มันเป็นการส่งสัญญาณไปหายูไนเต็ดว่าเกมนี้พวกคุณพ่ายแพ้ผมแล้วแน่ๆเช่นเดียวกับแอสซิสต์ที่เขาตั้งใจจ่ายให้ฟิลโฟเดนทำประตูพาทีมของพวกเขาตอกฝาโลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามศูนย์ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าแมนเชสเตอร์ดาร์บี้หนนี้เออร์ลิง บรอฮาแลนด์ทำคนเดียว สอง ประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นี่คือพระเอกของงานนี้อย่างแท้จริงครับแม้ว่าฮาแลนด์อาจถูกวิจารณ์ว่าเขามักไม่ค่อยยิงประตูในเกมเจอกับบิ๊กซิกซ์แต่นั่นไม่ใช่สำหรับการดวลกับยูไนเต็ดครับเพราะนี่เพิ่งเข้าฤดูกาลที่ สอง ของเขาในพรีเมียร์ลีกแต่เจ้าตัวดันมีส่วนร่วมกับการทำประตูในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในศึกพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง แปด ลูก โดยแบ่งเป็น ห้า ประตูกับ สาม แอสซิสต์และกลายเป็นนักเตะอันดับที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ที่มีส่วนร่วมในการทำประตูสูงที่สุดทั้งที่เพิ่งเล่นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ไปเพียงแค่ สาม นัดเท่านั้นครับและหากในอนาคตเขาทำได้อีก หก ลูกครับจะเป็นประตูหรือว่าแอสซิสต์ก็ได้นะครับฮาแลนด์จะกลายเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูมากที่สุดในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แซงหน้าไรอันกิกที่ทำไว้ได้ สิบสาม ครั้งจากการลงเล่น ยี่สิบเก้า เกม ถ้าถามว่าอะไรคือเหตุผลที่ฮาแลนด์ระเบิดฟอร์มทุกครั้งในเวลาที่ต้องเจอกับยูไนเต็ดผมว่าแน่นอนครับคุณภาพการจบสกอร์ของเขาเกมรับของคู่แข่งที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากนักเป็นเหตุผลสำคัญครับแต่อีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ story ของคุณพ่อของเขาอย่างอาฟอิงเก้ฮาแลนด์ที่เคยถูกรอยคีนเอาคืนย่ำใส่บริเวณหัวเข่าอย่างหนักจนกลายเป็นเรื่องราวตำนานในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก็มีผลเช่นกันครับโดยฮาแลนด์นั้นระบุว่ามีแฟนบอลยูไนเต็ดมากมายร้องเพลงว่าคีโน่คีโน่ให้ผมฟังคีโน่คือชื่อเล่นของรอยคีนนะครับแต่สุดท้ายผมก็ทำประตูได้แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากแถมยังเป็นการฉลองการทำประตูที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยเห็นไหมครับว่ายิ่งคุณโห่ฮาแลนด์แล้วใช้เพลงคีโน่เพื่อตอกย้ำฮาแลนด์ฮาแลนด์ก็จะยิ่งตอกย้ำคุณกลับว่าณตอนนี้สโมสรพวกคุณอยู่ตรงจุดไหนแน่นอนเลยครับหลังฮาแลนด์ยิงประตูที่ สอง ได้เขาสไลด์เข่าคู่พร้อมกับยิ้มเบาๆไปทางแฟนบอลของยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นการเอาเรื่องนี้มาล้อเลียนเนี่ยมันอาจเป็นสิ่งเร้าที่ทำให้ฮาแลนด์ระเบิดฟอร์มได้ทุกครั้งเวลาลงเล่นในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เพราะฉะนั้นนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ก็คือความสุดยอดของเอร์ลิง บรอฮาแลนด์นี่แหละครับและการที่แฟนบอลของพวกเขาเองเนี่ยไปท้าทายกองหน้ารายนี้ครับมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่น่าอภิรมย์ของเหล่าเรดอาร์มี่นะครับในเวลานี้ สิบ ปีที่ผ่านมาหลังจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือพวกเขาพ่ายแพ้คาบ้านไปแล้วทั้งหมด สามสิบสี่ นัดเทียบเท่ากับความพ่ายแพ้คาบ้านของเซอร์อเล็กตลอด ยี่สิบหก ปีที่เขาคุมทีมปีศาจแดงเลยด้วยซ้ำและไม่ว่าจะเปลี่ยนกุนซือไปกี่คนแต่พวกเขาส่วนใหญ่มักจะมา drop ลงในฤดูกาลที่ สอง ทั้งสิ้น จนผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าในอนาคตเอ็ดวินเทนฮากจะมีอนาคตที่แตกต่างจากกุนซือคนก่อนๆหรือไม่นี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากและเป็นอีกหนึ่งงานหินที่สุดเท่าที่เทนฮากเคยเจอครับเรามาดูกันครับว่าเขาจะพาทีมผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ได้หรือไม่รู้สึกยังไงกับเกมนี้บ้างครับคิดยังไงกับเกมนี้ใครคือคนที่เล่นได้ดีที่สุดใครคือคนที่เล่นได้แย่ที่สุดเทนฮากผิดตรงไหนเป๊ปดียังไง ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ตามอ่านทุกๆคอมเมนต์เลย ฝากรายการเกมเอเลงข่าวไว้ด้วยครับ เจอกันทุกวันจันทร์และศุกร์ที่ขอบสนาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้เกมเองไปก่อน สวัสดีครับ